ดูวิธีการทำหน่อไม้ส้มนะสูตร พระเจ้าตาก คนเมืองตากครับ อันนี้
วันนี้เจ้าบ่ตัดอีกบ่เนี่ย
ป่าเทิดนะครับ
ใหญ่แท้
เก็บจากในป่านะครับ
ขึ้นเขาวันนี้
เต็มหม้อเลยติพี่เนี่ย
วันนี้ขึ้นเขา
กว่าจะมาได้นี่ ลำบากอยู่นะครับ
เต็มหม้อเลยติ
เต็มถังนี่แล้ว
นี่ว่ามีเดี๋ยว
อันนี้
ไม่แก่
เสี่ยเอครับ หามา
ปากกระเดือก
ปลากระดีหรือปลากระเดือด ทางภาคอีสานเขาเรียก
หายเดิน
ค้นมาเนี่ย
แล้วก็มี ทีมงานเมียไม่กลัวครับ
มันกินได้หลายวัน
ทีมงานเมียเมียไม่กลัว ทีมงานเมียไม่กลัวนี่ ค่อนข้างจะซีเรียสนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร อย่าเครียดนะครับ อย่าเครียด
ของลองโตไหม
อันนี้
อีก
เกลือเพิ่มเกลือรอบสองใช่ไหมแตะชิมแล้วใช่ไหมเนี่ย
เครียดเอียงถามเนี่ยแต่แค่เป็นห่วงเขาเป็นห่วงแต่เขาเป็นห่วง
เอาแล้วข้างล่างก็มีอยู่แล้วด้วย ล่างก็มีอยู่แล้ว
ห่วงมันผิดปี
ทีมงานเมียไม่กลัวนี่ก็ยัง
เรื่องที่บ่ห่วงแล้วว่าแต่เป็นห่วง
ใส่อารมณ์
เอาหน่อไม้ส้มมา
โอ้โห เป็นถังนะครับ
ว่าเคยทำแต่ใส่ถุงเนี่ยใส่ถัง
อืม
เรื่องมันเป็นห่วงเลยเจ้า
เคยทำที
แม่กุ๊ก
แม่
อันนี้
เป็นได้ก็เป็นไป
ถ้าทำเสร็จนี่จะจะขายเป็นถุงใช่ไหมครับ
ก็บ่เกี่ยวกัน
เพราะเพราะถ้าเปิดเปิดถังไหมถ้าเราไม่ปิดถุง
ก็หลายปีแหละแล้วก็เนี่ยมันต้องวันบอกกันบอกกัน
เราเราเนี่ยหลายๆวันมันเน่าหมดเลย
ใช่ไหม
เจ้าเข้าใจป่ะ ใส่ทางปุ๊บเอาถุงปิดไว้
เนาะบอกเลยบอก
เออนั่นแหละ
ปิดทับบน
เออถ้าเป็นไหโอเคอยู่ไห
สูตรสุพรรณกับ
แต่ของของของแม่ต้อมบอกว่าให้ล้างหมดดิข้าวเกลือน้ำแรก
<laughs> พระเจ้าตาก
กินโหลดกินเลยกินโหลดนู้นพอดีไหมคิดว่านู้นพอดีอะไร
ล้างทิม ล้างน้ำทิมและน้ำสองมาที่นี่เอาแท้
อืม
คั้นจนให้มันเป็นน้ำก้อนเราว่า
มันเละหมดเลยหน่อไม้เละแล้วนั่นนะ
บริดอกคนไปยังทัน
แค่แค่ย้ำย้ำก็เละเลยเนี่ยนั่นเลย
ยังไม่หมดอีกนะป๋าเนี่ยยังเหลืออีกนะ
ตัวเป็นว่าใส่หมวกตัวเป็นขนาดตัวเป็นว่าตัวว่าเขามองว่าเขา
เอาคนพร้อมกันนะ <laughs> ไม่งั้นมันคนละรสชาติ
คนคนละถัง
ยัง ไม่เป็นหรอกเพื่อ
บริใส่น้ำบ่
นะ
น้ำมันออกเองวะ
โอ้ยไม่ใส่บ้าเลย ใส่น้ำก็เน่าเลย มันหน่อไม้ดองมันมันมันไอ้มะม่วงดอง หน่อไม้เนี่ยมันมะม่วง
แต่แล้วเคยเห็นตัวเป็น
ประมาณกี่กี่อาทิตย์ป๋า
ทีเดียว
เราจะจำหน่ายได้
เกลือหน่อยเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าไม่เน่าถ้าถ้ามันไม่ถ้าไม่ส้มก็เน่าอ่ะ
ใส่เกลือเดียวพี่ใส่เกลือเดียวแหละ
เกลือเยอะๆเน้นเกลือนั่น
โอ้
อะไร
เค็มมาล้างได้
มันจะไม่ส้มแล้วนะ
ใช่เรายังต้มน้ำเค็มออกได้ใช่ไหม
แมนเค็มมาล้างได้แต่ถ้าเน่าอ่ะ เมิดคุณภาพ
ต้องใส่ชูรสด้วยไหมเนี่ย
เว้ย
ใส่เกลือพอแล้วมักใส่เกลือแล้วครับรส
ท้องร่วงเลย
บัวเนาใส่เกลือ
ทีมงานเมียไม่กลัว <laughs> มีความคิดเห็นอยู่ <laughs> แต่กินไม่ได้ครับทีมงานไม่กลัวเมีย
ทีมไม่ได้ขอทีมเลยใช่ไหม
ดักรู้
<laughs> เดี๋ยวดากทะลุครับ
นี่เลยนี่แพ้เขานี่แหละดึงได้แพ้ที่แพ้นี่กินไปเลยน้ำใหม่ใกล้ไว้กินไปเลยใกล้ไปเลย
แพ้วะ อ๋อ
ที่บ้านต้อง
คือว่ากินยาไม่ยาอยู่
นึกว่าเราฮะ เซาถ้ากินน้ำใหม่เปลี่ยนเลย
บ่
บ้านใช้นั่นเกลือเม็ดเนี่ย
อดเลย ลูกอีสานแท้ๆกินหน่อไม้ก็ไม่ได้
อันในหม้อเลยไว้อย่างอ่ะพ่อ
แล้วใส่หนูไปที่งาน
ไม่ปรุงทีเดียวเลย
โอ้ยังกินมาแป้งใส่โลอีก
เผื่อไว้
ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
เดือดล้วน
เกลืออย่างเดียวใช่ไหม
กระเทียมพริกไทยไม่ต้อง
ไม่ไม่ใส่ข้าวเบือข้าวเบือใช่ไหม
กระเทียมพริกไทยก็ไม่ต้อง
ไอ้โจ้ชวนไปเอาลิ้นจี่สามสี่ต้นนั่นอยู่
อยู่ใส่
นั่นแหละที่ผมจอดกับป้าที่เราจอดข้างทาง
ขยำมันเละเลยเลยเละเละเลย
บ่ต้องขยำคนเอา
มันแค่คุณเห็นไหมเนี่ย
มันบ่เละดอกจังซี่ล่ะมันแซ่บ
ถ้าถ้าคั้นถ้าคั้นก็เรียบร้อยเลยเนาะ
โอ้จบเลยถ้าคั้นน่ะ
นี่ล่ะกำลังแซ่บ
มันจะเละกว่าเดิมเลย
เอ้
มันต้องคนเอาเฉย
ให้เข้าเข้าเข้ามาตรงนี้เลย
แต่แปลกนะมันไม่ค่อยคายเหมือนบ้านเราเนาะ แต่ก็รู้สึกระคายเคืองอยู่
มันไม่ใช่มันใช่น้ำ มันไม้หนามเห็นไหมไข่เยอะไข่เลย
เดี๋ยวเห็นขวด เดี๋ยวเห็นโลโก้ เซคิดว่าน่าจะผ่านไหม
เดี๋ยวก็รู้ หนึ่งอาทิตย์
พิษ
<laughs>
ถ้าไม่ส่งก็เน่า
อาทิตย์เดียว
งวดก่อนก็ทีมทางนึงเต็มเลย
คิดถึงไอ้ต้อมเลยนะเนี่ย
อืมอาทิตย์ก้อนไหนนั้นไอเที่ยวก้อนไหนนั้นผักกาด
ผักกาดเน่าอ่ะ
บอมันกินบ่หมดมันโดนหลาย
ไม่หมดเลย
อ๋อ
ละ
ส้มโพด
แต่ไอ้นี่ไอ้ไอ้หน่อไม้นี่กูเฮ็ดอาทิตย์นั้นโอ้ยบ่เหลือ ค่อยเจอค่อยใส่ปลาแกงแต่ปรากฏให้กินอยู่หั่น
ที่ใส่ถังเหรอ
นะ
ใส่ถัง
ไม่ใช่ที่หน่อไม้ใส่ถังก็เนี่ย
ใส่
ก็ใส่ถังไง
หน่อไม้ใส่
นั่นส่วนตรงนี้ติดแล้วเนี่ย
หน่อไม้
หน่อไม้ใส่ถังแกงหมดเด้
อย่าไปแกะอย่าไปบิด ว่าเธอไม่ต้องบิดแล้ว
เออนั่นเลย
อืมเชื่อ
ก็เราไปเอามาทำไหมอ่ะ
ไม่เอานี่ใส่ด้วย
ก็บอกให้เจ้าไปเอามาทำอีกก็ไม่เอา
อ๋อทำต่างหากใช่ไหม
ใช่ไหม
อันนี้สำหรับต้มครับ
ซื้อมาม่านะมันตก
ตอนแรก
ต้มกิน
สี่สิบบาทห้าสิบบาท
ตอนแรกใส่โหลหมดไหม
กับน้ำ
แล้ว
บอกก็ใส่
พริกกะปิ
ก็เอามา
ถังรอบนึงที่
แล้วก็ไปเอามาใส่ถังรอบหลัง
เออรอบหลังเมิด
แล้วก็มีปลากระดีทอด
หมดแล้วให้เจ้าไปเอาไปต้มก็ไม่ไปเอาต้นไม้กี่อะไรอ่ะ
วิถีอีสานครับ แต่ยังมีอีกอาราเบ้ครับ
ใส่ถุงแน่เลย
อันนี้เอาไว้ขายครับ
ใส่ถุงแล้วก็ใส่ถัง
คนมาซื้อไปแล้ว
เพราะมันจะปิดถุงได้ไง แล้วน้ำจะไม่แห้ง
หาค่าเรา
หาค่าเหล้าครับ มีใครสนใจก็ทักเฟซ เสียเทิดแล้วก็
เอาไปเอาถังมาใส่ได้ป่ะสิ
เอาถุงเอาถุงเออถุงดำใส่ไม่ได้
ฮะ เอาใส่ยัง
ใส่แล้วเชื่อเหอะ
บอเอาใส่ถุง
เชื่อเหอะเอาถุงใส่ถัง
คือปรุงห้องก็จะรกๆหน่อยนะครับ
โอ้เอาถุงใส่ถังไว้ละ
แต่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ถุงอ่ะใส่ถังเลย
ใส่
ใส่ถังแล้วถุงปิดบนยังวะ
โอเคครับงั้นจบแค่
เนี่ยถุงมัน ถุงมันจะเสียพี่
คลิปนี้นะ
นะบอ
ไว้เพียงเท่านี้ก่อน
โอ้ยถุงมันใหญ่กว่าถัง